ตัวลำโพงอันนี้เขาเรียกลำโพงอะไรหรือยังไงนะคะเขาเรียกอะไรนะคะพี่สยามแนะนำนิดนึงค่ะ
อันนี้นะฮะเป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะฮะ
อ๋อมันคือเครื่องเล่นแผ่นเสียง
อันนี้คือเครื่องเล่นแผ่นเสียงปากแตรนะ อันนี้คือต้นกำเนิดของเครื่องเสียงที่เราเห็นในปัจจุบัน
อืม
จะไม่มีแม้กระทั่งไฟฟ้าไม่มีเลยทุกอย่างเป็นอนาล็อก
โอ้ ว้าว
นะครับ ใช้แบบไขลานนะ แล้วก็แผ่นต้องเป็นแผ่นคลั่งเท่านั้น นี่คือแผ่นคลั่ง
โอ้โห
คุณอยากรู้ว่าแผ่นคลั่งคืออะไรเนี่ย แนะนำให้ search Google คุณจะรู้ว่า แผ่นนี้คือต้นกำเนิดของแผ่นที่มีในปัจจุบัน
อื
นะ
ม คือแผ่นเสียงเวลาเราต้องการจะได้ยินเพลงได้ยินเสียงอะไรเงี้ยคือจุดเริ่มต้นเลยเนี่ยก็คือมาจากแผ่นคลั่งอันนี้เลย
แน่นอนนี่คือจุดเริ่มต้นของแผ่นที่เห็นในปัจจุบัน
อ่า โอเคแล้ววิธีการเล่นก็คือต้องใช้ไอ้เครื่อง เล่นแผ่นเสียงอันนี้เท่านั้นในสมัยนั้นใช่ไหมคะ
เครื่องเล่นแผ่นเสียงนี่ง่ายมากในการ set up ก็คือไม่มีไฟฟ้าเลยนะแล้วก็ ไขลาน 20 ครั้ง ปล่อยลาน แล้วก็อ่านด้วยหัวเข็ม
อ๋อ ว้าว โห นานมากแล้วนะคะไม่เคยได้ยินเสียงเพลงแบบนี้มาก่อนเลยนะคะ นี่มันน่าจะอายุเกิน50-60 ปีได้เลยนะคะเนี่ย
และนี่คือเสียงของความทรงจำ
อืม
แผ่นนี้ไม่ต่ำกว่า 70 ปีนะครับ
อ๋อ
หายากมากกว่าเครื่องนี้อีกแผ่นนี้
ว้าว
นะ
ตอนนั้นเล้งจำได้ว่าตอนเล้งเด็กๆซึ่งน่าจะสัก45 ปีที่แล้วอะค่ะเล้งก็ได้เห็นไอ้ตัวนี้แหละ เรารู้สึกทึ่งมากเลยแต่ตอนนั้นแผ่นเสียงมันจะหนามากแล้วค่ะ อันนี้น่าจะเป็น original เลยคือบางมากนะคะ
ใช่